มาสำรวจความเชื่อของเรากันค่ะ ทำไมถึงต้องสำรวจความเชื่อของเรารู้ไหมคะ เพราะว่าความเชื่อของเราความคิดของเราค่ะ มันจะส่งผลต่อการลงมือทำค่ะ และมันจะออกมาเป็นผลลัพธ์ในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าผลลัพธ์ในชีวิตของคุณยังรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ได้ดีมากพอขนาดนั้นค่ะ ให้ลองกลับมาตรวจสอบในเรื่องของความคิดความเชื่อของเราค่ะเพราะว่าความคิดความเชื่อของเรานะคะ มันส่งผลอย่างมหาศาลเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ สมมุติว่าคุณไปตัดสินคนคนนึงค่ะ ว่าคนคนนั้นเขาเป็นคนไม่ดีค่ะ เวลาที่คุณไปตัดสินเขาว่าเขาไม่ดี คุณจะไปขยายสิ่งที่ไม่ดีของเขาให้ใหญ่ขึ้นค่ะ และคุณก็จะไปโฟกัสแต่สิ่งที่คนคนนั้นทำไม่ดี เรื่องดีๆที่เขาทำคุณจะมองไม่เห็นเลยค่ะ เพราะว่าคุณเชื่อไปแล้วค่ะว่าคนคนนั้นเป็นคนไม่ดี คนคนนั้นเป็นคนเลวค่ะ และประสบการณ์ของคุณนะคะ แล้วก็หลักฐาน แล้วก็เหตุผลของตัวคุณเอง คุณจะไปยืนยันค่ะ แต่สิ่งที่คนนั้นเขาทำไม่ดีค่ะ เรื่องดีๆคุณก็จะไม่รู้จักมองหามันเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยแหละคุณเชื่อมันไปแล้วค่ะ ความเชื่อคือสิ่งที่คุณไม่เคยตั้งคำถามสงสัยค่ะ เหมือนอย่างพ่อแม่คุณบอกว่าให้คุณไปทำงานในที่ที่มันมั่นคงค่ะ คุณก็จะไปทำงานในไปสมัครงานในที่ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือสถานที่ทำงานที่มันมั่นคง แต่คำถามคือว่าคุณไม่เคยถามเลยว่ามั่นคงคืออะไร นิยามของคำว่ามั่นคงของคุณเนี่ยคืออะไร คือคุณจะไม่โดนไล่ออก ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามก็ไม่ไล่ออกแบบนี้คือมั่นคงไหม หรือว่าคือคุณจะมีเงินเดือนทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย แบบเงินเข้าบัญชีทุกเดือนแบบนี้คือความมั่นคงของคุณใช่ไหมค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณทำโดยที่คุณไม่เคยสงสัย เพราะว่าสิ่งนั้นมันอยู่ในความเชื่อของคุณไปแล้วค่ะ ทำไมครูถึงรู้ เพราะครูเคยเป็นเหมือนกัน ครูเคยเชื่อทุกอย่างค่ะ ที่พ่อแม่บอกหรือใครก็แล้วแต่สอนครูมา แต่ครูไม่เคยตั้งคำถามเลยค่ะว่าทำไม ทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นนะคะ และนี่นะคะก็คือเป็นการรีเฟล็กตัวเองนะคะ ให้คุณลองตั้งคำถามกับตัวเองดูค่ะว่า สำรวจความเชื่อของตัวเองดูค่ะว่าหนึ่งเราเชื่ออะไร ใครมีผลกระทบในการที่เคยบอกคุณสอนคุณเรื่องนั้นนะคะ และอันที่สามก็คือให้ลองตั้งคำถามในเรื่องของทำไมนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอาหารสมองสองนาทีนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ